โอ้ย บ้า
เหยียบไปเหยียบมาแล้วมันบุ
ถ้าท่าน หน้าค่อยนี่นะจะเอารถไถเหยียบแล้วก็กวาดดำได้เลยค่อยวะ
เออ
เนาะ
ได้คือกัน
ฮะ
ได้คือเดียว
เอาเหยียบไปเหยียบมาสองสามรอบแล้วก็กวาดหน้ามันแล้วก็ดำเลย ตึงน้ำใส่ก็
เฮ็ดให้เขาบักนิ่มก็เอาใบมีดแล้วลูบ
บ่
ไถแล้วก็ลูบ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 ไปล่ะ
เออ
เขาก็ดำด้วยล่ะ
อืม
มันดินมันเหลวอยู่แล้วอันนี้น่ะ
ก็นั่นล่ะ คำหน้าอันนี้นะมัน เฮ็ดเหยียบแล้วก็ ตึงน้ำใส่สองสามมือแล้วก็ ลาดลงแล้ว เนาะ
โอ้ขาดเออ แต่ได้ไถเลยน่ะ
ช้ำคาด
อืม มันเละแต่มือใส่แล้ว
อืม สมัยนั้นนะตึงน้ำใส่น้ำกับหญ้าบ่ได้มีพอเส้น ตอนเฮ็ดไม้นะตอนบุกเบิกไม้นะ คนมาซ่อนลูกฮวกลูกกบว่าสัน
เออพ่อว่าอยู่ไกลเขาก็มา นี่ปีนี้นะพวกเราพวกเรานะผม เลิก ไปตัดง่ายนี่เป็นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยนุ่ง เบิดไปมีสามใบ
สมัยตะกี้บ่ค่อยฉีดยาเด้ค่ะ ฉีดยาดูดซึมมันมีขึ้นเนาะ ไว้ค่อยก็ฉีดยาบ่ได้แล้วก็ตาทากับโธ่ สุปีค่อยเอาดูดซึมมาใส่กลางให้นาเลยได้ แล้วมันบ่มีบ่อนเบินก็ได้ตาดับเบิด ปีนี้รถโย คือว่าแล้ว เออเด็กชายจำลองทำงานไม่ได้แล้วก็เด็กชายท้าก็เศร้าหำหาบเศร้าหำหาบแล้ว อืม พอปานปลาซิวเบิดน้ำแล้ว เด็กชายจำลองทำงานบ่ได้แล้วเด้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
บ่ายเองเลยท่านเลย
ให้ตาท่านนะนะบายนะ
แล้วมาข้าวก็เลยที่ว่าไว้ มามาผม
เจ้านะหิบขึ้นไปครับนะโอ้ย เอาไปเอามารถหันละกิ้งลงหันละโซเล่เดี๋ยว <laughs> กู
เบรกเบรกเบรกมันงอดิ ไป
<laughs>
มาแต่ที่ แต่มีเบรกมันเป็นเลยนี้ลงมาทางหลังโอ้ยนี้คุณทาง
ป่าทัดนะครับขี้ข้านขับรถ น่าเอาลงทางใดเดียวนี่
ลุงมาเหรอ
ก็คืออันเอาขี้เหงื่อใส่แทะนะคะ
เหยียบคนที่นี่
เออ
คือมีมา แล้วมาทิ่มลงไปหาแล้วผู้ดีปั๊บอย่างผู้เจ้า
อืม
อย่างรถไถน้อยรถไถนี่เนี่ยมันมีชื่อเด้อรถไถนั่นน่ะ มาบ่ายไปทอดเด้อ มันเป็น บางเส้นได้อย่างมันเป็นแบบมันหนามีความหนาของมันนะ
บ่อันนี้ลงมา
รอบ
ลงมารอบเดียวบ่ต้องขึ้นอีกพี่เฮาลงไปพี่เนาะ
ลงที่
อืม
ขาลงลงที่ไร ก็ขาขึ้นมัน นะมาลงนี่ครับมันปัดนี่ พูดขึ้นเกมมันลง
ลงแล้วบ่เป็นหยังดอก ลง
ลงได้อยู่ลงนั่น เออขึ้นได้เก๋มันจะอะไรขึ้นได้
ไรนาก็พัดไร เฮ็ดนาก็พัด มองได้คักเขาเพิ่นเลือกเอาเบิด
โอ้ย ที่เทคโนโลยีนะครับเจ้าแล้ว
ค่อยมาปรับเอาได้ช่องไห้นี่นะ เจ็ดหมื่นผู้ โอ้ตะกี้มันเป็นป่า ป่าไม้แบบนั้นล่ะนะ ได้ข้าวปีแรกเก้าสิบกระสอบเฮ้ย
โอ้งามเนาะ
อืม
มันบริเวณนั้นปุ๋ยมันโหมอยู่พี่เบิดเลย
แม่แม่ปุ๋ยบ่ค่อยใส่ได้
โอ้โหมันไหลลงมาขี้งอยอย่างของลูกโอ้โหม ชาวนาพลามเนาะ
โอ้ โอ้ ดันพอดีฮะมันอันนั้นเนาะ ยังบาดนี่ ลงมาเลยบ่ได้บ่ป้าบ่ต้องดันละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หักแหงแค่โหลนะ
อ่า
โอ้ได้ขึ้นขึ้นไม่ได้นะเพื่อนนั่นน่ะ
<laughs>
แล้วอยู่บาทนี่
โหลมันก็หักแหงแท้ไรพวกไรนะ
นี่เงินนั้นเลี้ยวผมแล้ววันนี้
กดแบบนี้ลงเลย
เอาผาลงมานะ ยกขึ้นไปไหน
โอ้กระโดดลงมาแล้วเนาะ
โหเราหักโหล
มันดิ่งมันนี่นะกระโดดไหน เอาไม้มาห้อง
ไม่อยู่หันเดตะถา
โอ้ยเข้าไปแล้ว
พากระโดดลงโลดเฮ้ย
ข้างนี้มัน แดงได้ข้างนี้มันมีน้ำหนักอะไรน้ำหนักข้างนี้
ใบมีดมันไปปักขี้ดินซักลงเฮ้ย
เออมันมัน
อุ้ยยืนพอปานหนาวเนาะ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ข้าอยู่หันละมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังละเนาะอะยา เอิ้นใช่แล้วค่ะเออโอเคไป นั่นควัดทางหน้าอีกควัดขี้ดินนะ ไปพูดเลยไปพูดเลย ไปพูดไปพูด ไปพูด อันนี้ผู้เฒ่านี่ห่างหูตึงดีเนาะ บอกไปพุ่นไปพุ่นพันชิมาพี่ อู้
ก้อนตาย
เออไปถ่ายพุ่นก่อน
รถก็ห้อยลงรถก็จัก
ก็ จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้
เรียกมันไม่รู้ว่าอะไรแบบนี้
เยอะๆค่ะ
เรียกแล้ว
แล้วเห็นเราโตลงมาชับจึกดู <laughs>
ตัดเดียวนี่แล้วมันสั่นอยู่เขาน้อยแล้วเขาดูพวกเขาห้อย
เนอะก็ได้ให้เราต่ำกว่าหามเอ้ย ให้เราทำอันนั้น ให้เราไถ่ซะก่อน <laughs> ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วย
จะพูดก็พูดละเสีย